คำว่า The ultimate consulting skill คืออะไร อยากจะบอกที่มาที่ไปของคำคำนี้นะครับ ผมเป็นคนชอบดูศิลปะการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นมวยไทย มวยสากล เทควันโดนะยูโด มวยปล้ำอะไรเนี่ยนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มีหลายคนพยายามที่จะเอาศิลปะการต่อสู้แต่ละประเภทเนี่ย มาต่อสู้กัน เช่นเอามวยไทยไปชกกับมวยปล้ำ เอามวยไทยไปชกกับ คิกบ็อกซิ่งนะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า ไม่มีกติกาไหนที่มันยุติธรรมสำหรับการต่อสู้ที่แตกต่างกัน เพราะว่าถ้าเกิดเอามวยไทยไปชกกับมวยปล้ำ กติกาใช้มวยปล้ำมวยไทยก็เสียเปรียบ ถ้าใช้มวยไทยมวยปล้ำก็เสียเปรียบนะครับ ก็เลยมีคนได้คิดโดยการรวมเอาศิลปะการต่อสู้ทุกประเภทบนโลกนี้นะครับ ไม่ว่าจะยืนสู้นอนสู้นะครับ อาจจะเป็นใช้หมัดเท้าเข่าศอกมวยปล้ำอะไรเอามาผสมผสานกันนะฮะเขาเรียกรายการนี้ว่า UFC ก็คือ Ultimate Fighting Championship คือการเอาศาสตร์การต่อสู้ทั้งหมดมารวมกัน แล้วก็ออกแบบสมัยโดยใช้กติกาเดียวกัน ถ้าใครเคยเห็นการต่อสู้ที่อยู่ในกรงเหล็กแปดเหลี่ยมนะครับนั่นก็เรียกว่า UFC ก็คือเป็นรายการการต่อสู้ที่รวมศาสตร์ทั้งหมดเข้าด้วยกัน พอผมเห็นตรงนี้แล้วผมก็มานึกถึงว่าปัจจุบันเนี่ยในบ้านเราเนี่ย ก็จะมีศาสตร์ในการช่วยเหลือหรือพัฒนาคนเนี่ยก็เยอะหลายศาสตร์เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโค้ชการให้คำปรึกษาจิตวิทยาการให้คำปรึกษาการเป็นพี่เลี้ยง การเป็นผู้อำนวยความสะดวกหรือ facilitator นะครับโอ้มีเยอะแยะมากมายมีหลายบทบาทมาก ซึ่งแต่ละ ผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขาเนี่ยจริงๆก็เหมือนเปรียบเสมือนแพทย์หรือหมอที่เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาต่างๆซึ่งจะเป็นข้อดีมากถ้าคนคนนั้นรู้เลยว่าเราเป็นโรคอะไรแล้วไปหาผู้เชี่ยวชาญ อันนั้นจะเหมาะมาก แต่พอเรา มาใช้กับคนทั่วๆไปที่เขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรจะไปหาผู้เชี่ยวชาญแบบไหนเนี่ย ก็จะเริ่มมีข้อจำกัด ยกตัวอย่างเช่นบางทีผมอยากจะขอคำปรึกษาแนะนำในการ ลงทุนสมมุตินะครับ ผมอาจจะเดินไปหาโค้ช สุดท้ายผมอาจจะไม่ได้คำตอบจากโค้ชก็ได้เพราะว่าโค้ชอาจจะถามโน่นถามนี่ให้เราคิดเองแต่จริงผมแค่อยากถามว่าเฮ้ยเปิดพอร์ตยังไงลงทุนยังไงต้องไปที่ไหนต้องทำมีเอกสารอะไรบ้างสมมุตินะครับ แต่เขาอาจจะมาถามเรื่อง mindset มาถามเรื่องเป้าหมายในการลงทุนซึ่งถามว่ามันดีไหมดีแต่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการตอนนั้น ในขณะเดียวกันผมอยากพัฒนาตัวเองสู่ความสำเร็จ แล้วบังเอิญผมก็เดินไปเจอที่ปรึกษา โอ้โหที่ปรึกษานี่ก็เป็นกูรูผู้เชี่ยวชาญเลยครับแนะนำผมเสียแทบจะเขียนคู่มือชีวิตให้ผมได้เลยอ่ะ ผมแค่ทำตามเท่านั้น ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงก็ได้ผมอยากให้มีคนมาช่วยตั้งคำถามให้ผมค้นหาศักยภาพตัวเองให้ผมได้เจอเป้าหมายในสิ่งที่ใช่เจอคุณค่าที่ชอบแสดงว่าเฮ้ยผมอาจจะคุยผิดคนแล้วนะ ในทางกลับกัน ผมอาจจะมีปัญหา บางเรื่อง ที่ผมอยากขอคำปรึกษา ผมอยากจะให้ช่วยพัฒนาผมไปสมมุติไปสู่ความสำเร็จแต่ผมก็มีความกังวลบางอย่างผมอาจจะคิดว่าไปหาจิตแพทย์ไปหานักจิตวิทยาดีกว่าเพื่อคลายความกังวลให้ผม สุดท้ายก็ผมอาจจะได้แค่คลายความกังวลชั่วคราวแต่จริงๆคือความกังวลนั้นคือผมอยากประสบความสำเร็จในชีวิตไปหาจิตแพทย์ไปหานักจิตวิทยาบางทีเขาก็ไม่ได้ใช้กระบวนการโค้ชเหมือนโค้ชที่กระตุ้นเราให้ไป เดินไปข้างหน้าเขาแค่เยียวยาเราให้จิตใจเรากลับมาปกติ อันนี้ผมพูดแบบรวมๆนะไม่ได้บอกว่า ทุกสาขาเนี่ย จะดีหรือไม่ดีซึ่งผมยกให้คนที่เป็นโค้ชคนที่เป็นที่ปรึกษาเป็นนักจิตวิทยาเป็นจิตแพทย์เนี่ยก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาซึ่งถ้าเรารู้ว่าอาการและโรคของเราเป็นยังไงไปหาผู้เชี่ยวชาญจะดีมาก แต่ที่ผมกำลังจะ ใช้ศาสตร์สามศาสตร์มารวมกันเพื่อให้ใช้กับคนทั่วไปที่อาจจะยังไม่รู้ว่าปัญหาตัวเองอยู่ที่ไหนนะฮะ จะต้อง แนะนำหรือจะต้องโค้ชหรือจะต้องเยียวยาจิตใจก่อน ก็เลย ดึงเอา ศาสตร์สามศาสตร์เนี้ยซึ่งเป็นแก่นของมันเนี่ยแล้วก็มาออกแบบเรียกหลักสูตรนี้ว่า The Ultimate Consulting Skill เพื่อให้คนทั่วไปที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ มีพื้นฐาน ที่จะคุยกับใครสักคนหนึ่งโดยไม่ต้องไปสนใจว่าอันนี้คือศาสตร์อะไรอันนี้มีข้อห้ามอะไรอันนี้มีข้อกำหนดอะไร เราเอาคนตรงหน้าเป็นตัวตั้งแล้วเราก็เอาความรู้จาก 3-4 เรื่องหรือ 4-5 เรื่องศาสตร์ไหนก็ได้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพื่อที่จะช่วยคนตรงหน้าให้เขามีชีวิตที่ดีกว่า อันนี้คือที่มาที่ผมใช้คำว่า The Ultimate Consulting Skill ครับ